สามีต้องมีเงินเก็บด้วยไหมคะคำตอบคือไม่จำเป็นนะคะ อันนี้คือคลิปต่อสำหรับการยื่นวีซ่าแต่งงาน F6 เนาะสามีไม่จำเป็นที่จะต้องมีเงินเก็บนะคะ ใครบางคนยื่นวีซ่าเนี่ยณวันที่ยื่นอะ statement นะคะยอดเงินคงเหลือแค่ 50,000 วอนนะคะ 100,000 วอนแบบนี้วีซ่าผ่านเยอะแยะเลยนะคะ สิ่งสำคัญที่ทางสถานทูตจะดูนะคะ คือในเรื่องของการจ่ายภาษีนะคะวีซ่าแต่งงาน F6 แต่งงานกับคนเกาหลีเนี่ยเขาจะดูฝั่งของผู้เชิญเป็นหลักเลยนะคะ จ่ายภาษีถูกต้องรายได้ถึงเกณฑ์มาตรฐานตามสถานทูตกำหนดนะคะ ถ้าสามีภรรยา 2 คน รายได้ต่อ1ปีภาษีจะต้องเกินประมาณ 22-23 ล้านวอนนะคะ ที่มาของรายได้ชัดเจนนะคะ มีใบ เช่นเอกสารพวก ใบรับรองการทำงานนะคะสลิปเงินเดือน หรือใครเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็คือใบประกอบการนะคะ แล้วก็อื่นๆนะคะ แต่สำหรับเรื่องของเงินเก็บนะคะ มีมากมีน้อยไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ ไปโฟกัสนะคะในเรื่องของการจ่ายภาษีและที่มาของรายได้ที่ชัดเจนนะคะอ่ะใครซึ่งมีครบนะคะ โอกาสผ่านยุคนี้สูงมากนะคะ ถ้าเอกสารของสามีถึงเกณฑ์ตามสถานทูตกำหนดของ F6 เนาะแล้วก็ภรรยามีใบ TOPIK นะคะ ผ่านเยอะนะ แต่สำหรับใครที่ไม่มียังไม่ถึงเกณฑ์แนะนำนะคะ ให้น้องนะคะ เตรียมก่อนแล้วค่อยยื่น ถ้ายื่นแล้วเอกสารมันครบโอกาสผ่านก็สูงค่ะใครอยากใช้บริการงานปรึกษาอยากสมัครสอบ TOPIK นะคะ หรืออยากจดทะเบียนสมรสอยากยื่นวีซ่าของมาดามมีหลายแพ็กเกจเลย VIP หรืออยากประหยัดน้องยื่นเองมีค่ะ ใครสนใจอันไหนก็ทักมาปรึกษาสอบถามที่หน้า contact ของมาดามตรงนี้ได้เลยค่ะ